คือร้อนหัวหัวร้อนมากนี่คือหัวร้อนแบบหัวร้อน กำลังอ่านข่าวอยู่แล้วหัวร้อนมากนะคะ
คือเมื่อกี้คุยกับคุณนัทนะครับภรรยา
พระเอกยุคเดี๋ยวนะพระเอกยุคเก้าสิบเขาบอกว่าพิธีกรต่างๆเนี่ยเขารู้จริงมากๆเลยเขาอยู่ใต้เตียงมากๆในขณะที่ พี่อ้ำของเราแล้วก็พี่มีเรียของเราคือพี่มีเรียบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยได้ไหมคะมาร์กหน้าอยู่คือ
เขาก็อาจจะหมายถึงคนอื่นหรือเปล่า
อะไรจะใจเย็นขนาดนั้นพ่อ
อืม ก็เขาอาจจะหมายถึงคนอื่นหรือเปล่าคือเมื่อกี้เพิ่งโทรคุยกับพี่นัทว่าเมื่อวานเห็นข่าวไหมคิดว่าเป็นเราหรือเปล่าพี่นัทบอกเออก็เห็นอยู่นะก็หรอ แล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวค่อยคุยนะพอดีมาร์กหน้าอยู่หน้าตึง
แต่เขาแต่ในคอมเมนต์เขาร้องเพลงยังไงนะคะ
ยื้อก็เหมือนเราจะยิ่งเหนื่อย รักไม่ช่วยอะไรเลย
อ้ำนัดเหรอคะ
ฉันไม่ยอม
<laughs> คือในขณะที่ สามีภรรยาเขางงกันอยู่ว่าเอ๊ะ
คือทุก season อะทุก season จริงๆนะครับ ก็เมื่อวานนั่งทำงานอยู่นะก็มีเอ่อสายข่าวเข้ามาตึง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 เต็มไปหมดเลยแล้วก็บอกว่าเออเป็นนักร้องเอ่อยุคเก้าสิบไหมโอเคในยุคเก้าสิบก็เข้าเนอะพระเอกตัวท็อปไหม
แต่ว่าแต่เขาบอกว่าพิธีกรพิธีกรตะลึงเลยนะคะผู้ชายนอกใจนะคะ
ก็เขาอาจจะฟังข่าวมาแล้วก็เสพข่าวกันไปใช่ไหมครับก็อาจจะคิดว่าเป็นเราก็ได้แต่ก็ต้องบอกว่าเออยังปกติดีอยู่นะครับยังปกติดีอยู่กินข้าวอยู่ด้วยกันอยู่เมื่อวานอยู่
แต่คอมเมนต์บอกว่าเอ๊ะพี่อ้ำคะพี่อ้ำพูดดูไม่มั่นใจเลยนะคะสายตาลอกแรกค่ะ
มันจะลอกแรกตรงไหนล่ะก็มันไม่มีอะไรคนเรามันปกติมันก็ต้องหาจุดไอ้นี่ให้ได้คือถ้ามีเดี๋ยวจะบอกแต่มันไม่มีเออ
อ่าแต่แต่พิธีกรนางสาวไทยเขาบอกเลยนะคะเขาตกใจมากนะคะคุณไม่เอาดอกไม้ไปให้ภรรยาคุณตัวล่าสุดเนี่ย
คือจริงๆต้องบอกว่าเวลาจะไปจะไปคอนเสิร์ตเฉพาะคอนเสิร์ตที่เขาเป็นคอนเสิร์ต
ของเขาอืม
จะเรียกว่าของเขาเองแล้วกันนะครับบางทีคอนเสิร์ตย่อยต่างๆไม่ได้ว่าไม่เป็นไรผมไม่ต้องไปเขาขึ้นแบบไม่นานบางทีเราก็เดินทางด้วย
อืม อืม
ก็ต้องเข้าใจว่าการไม่มีดอกไม้ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้เอาใจใส่กันใช่ไม่รักกันเพราะว่า
เราไม่รักกันใช่ไหม
หลังๆคอนเสิร์ตเขาเยอะคือต้องตามไปทุกทุกคอนเสิร์ตเนี่ยดอกไม้ก็คงหมดไล่นะครับเออก็เราก็จะเลือกไปคอนเสิร์ตที่แบบเขาต้องใช้เวลาซ้อมหนักๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้างั้นร้องเพลงให้ฟังหน่อยนะคะ
เพลงอะไรอะครับ ยื้อมันก็เป็นเพลงเขาก็อยากได้เพลงนี้นะสิเพลงมันเข้ากับข่าวมากกับเราต้องเอาเพลงอะไรอะ
ในขณะที่ ผู้ช่วยนี่คือร้อนรนมากร้อนแบบหัวร้อนมากพี่อ้ำของเราคือพระอิฐพระปูนมากค่ะ
ก็ก็มาพี่นัทก็ยังนอนอยู่เขาอยู่เลยครับเขาไม่ได้ทุกไม่นอนก็นอนตื่นเที่ยงของเขาเอ้ย
ไม่ใช่
เขาก็นอนตื่นตามเวลาของเขาอะครับเออ
ก็จะกินทานคือคิดว่าก็ทานข้าวกันทุกเช้า
ประมาณนั้น อืม
อ่าพี่อ้ำพี่เออพี่มีเรียแต่งหน้าให้พี่อ้ำทุกวันนี่ก็คืองงกันอยู่
ก็คือถ้ามีงานก็จะแต่งหน้าแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าด้วยความที่พอเราเอ่อต่างต่างคนต่างต้องทำงานเนอะใช่ไหมครับเราก็จะมีประชุมงานออกข้างนอกแล้วก็เดินทางต่างจังหวัดของเยอะส่วนคุณนัทก็เวลาไหนที่พี่ไปทำบุญแล้วก็เขาไม่ได้ไปก็จะฝากเงินไปโอนมาร่วมจะจะเท่าไหร่ก็ตามเขาจะรวบรวมเพื่อนมาทุกครั้งซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้เลย
คนงงว่าแบบนี่ยังอยู่บ้านเดียวกันเจอกันทุกวันนะคะคุณผู้ชม
จริงๆก็เจอกันเกือบจะทุกวันเพียงแต่ว่าบางทีมันคนละเวลากันเราออกเช้าทำงานถึงค่ำบางทีพี่นัทก็คอนเสิร์ตตอนกลางคืนนะครับแต่ทุกงานที่เดินทางไปมันจะเป็นช่วยน้ำท่วมในที่คุณนัทเนี่ยก็จะฝาก
อืม
<coughs> ฝากเงินปัจจัยไปให้แล้วก็จะบอกคุณนัททุกครั้งว่าเออคุณนัทก็ได้บุญไปด้วยนะเพราะว่าสละเวลาให้เราได้มีโอกาสเดินทางไปช่วยคนอื่นต่าง
หมายถึงว่าสละสามีไปช่วยคนอื่น
ใช่ซึ่งจริงๆบางเรื่องเนี่ยเช่นเราต้องไปทานข้าวกันแต่เราต้องเดินทางไปต่างจังหวัด
อืม แต่ล่าสุดพี่อ้ำก็เพิ่งไปทานข้าวกับพี่มีเดียมา
อันที่ไหนอะ
ก็ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นไงคะที่พี่อ้ำทานมังอ่ะ
อ๋อใช่ก็เป็นไปนะ
อาทิตย์ที่แล้วเอง
ไม่ได้ไปทานอาหารคือเราทานมัง
อืม
ส่วนคุณนัทไปทานปลานะครับโอมากาเสะเราก็นั่งกินแต่แตงกวานะครับนั่งกินแต่อะไรต่างๆก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปลง
ก็ไปอยู่ ก็ไปอยู่กับภรรยาอืม
ก็เพราะเราไม่ได้กินปลาไงนึกว่าเรากินแต่พืชผักแตงกวาอย่างเงี้ยก็เลยนั่งกับนั่งกลืนน้ำลายแล้วก็อืมมังสวิรัตินะมังสวิรัตินะเราประมาณนี้
เออ อ่าแล้วแล้วล่าสุดเนี่ยคนคอมเมนต์ว่าทำไมไม่ลงรูปในไอจีเลยพี่มีเรียก็ไม่ลง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอจีพี่เนี่ยอย่ารูปอย่าว่าแต่รูปพี่มีเดียรูปพี่เองเนี่ยอาทิตย์หนึ่งลงครั้งหนึ่ง <laughs> ไม่ต้องถามรูปคนอื่นเลย
อ่ะงั้นมาตอบข่าวหน่อยเตียงหักจริงไหมคะ
ครับ อืม เตียงไม่ได้หักครับเพราะว่านอนพื้นนะครับนอนพื้นบางทีพี่ก็ต้องนอน <laughs> ไม่ใช่ก็คือไม่ได้หักครับไม่มีปัญหาอะไรเลยเพียงแต่ว่าก็อาจจะเป็นข่าวคือจริงๆถ้าว่าเราเดินทางเยอะเราทำงานเยอะใช่ไหมครับแล้วบางทีคนก็อาจจะเห็นนู่นเห็นนี่ต่างหรือเปล่าหรือไปต่างนะอันนี้เราไม่รู้แต่ก็ต้องบอกว่าอักษรย่อก็อาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า
ไม่มีค่ะเขาเจาะจงเลยค่ะไปฟังสิคะพ่อไม่งั้นจะหัวร้อนเหรอคะใช่
อืม เขาเจาะจงเลยเหรอ อ่ะถ้าเจาะจงใครจะเข้าใจยังไงก็ตามตอนนี้ก็ยังปกติดียังรักกันดีอยู่นะครับยังปกติไม่ได้มีอะไรนะครับฉันก็สบายใจได้ในทุกข้อความนะครับ